โครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ การบริการงานทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ ไม่ได้ให้บริการเพียงแค่ในโรงพยาบาลเท่านั้น การที่ผู้สูงอายุในพื้นที่เดินทางไปโรงพยาบาลค่อนข้างยาก เพราะรถโดยสารประจำทางมีน้อย จึงก่อให้เกิดโครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติขึ้น ในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเท่าเทียมกัน จึงทำให้ในทุกๆ สัปดาห์ หน่วยทันตกรรมของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของ จะเดินทางมาให้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อให้ประชาชนเกิดความสะดวกในการเข้ารับบริการจากการจัดทำโครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ มีจำนวนผู้เข้ารับบริการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2565 ถึงเดือนมกราคม พ.ศ. 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 266 ราย โครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ ช่วยให้ผู้ที่ยากไร้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียมกัน ทำให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก จากคนที่ไม่กล้ายิ้ม ทานข้าวไม่อร่อย บุคลิกภาพไม่ดีเพราะไม่มีฟัน หรือฟันไม่สวย หลังจากใส่ฟันเทียมไป เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตพวกเขาเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการบริการอย่างเสมอหน้ากัน โครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ เป็นอีกหนึ่งงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการได้เห็นผู้เข้ารับการรักษากลับมายิ้มได้อีกครั้ง ทำให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานทุกคนมีความสุข มีกำลังใจในการทำงานต่อไป